อะค่ะเด็กๆ มีใครอยากเป็น news anchor หรือผู้ประกาศข่าวบ้างไหมคะ การที่จะเป็นผู้ประกาศข่าวหรือ news anchor ที่ดี สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ งั้นเราลองมาดูคำศัพท์หรือเสียงที่เด็กไทยมีปัญหากันเยอะๆนะคะอ่ะไหนลองออกเสียงสิคะคำนี้อ่านว่าอะไร ออกถูกไหม ออกว่า share เขียนด้วย sh นะคะอ่ะและคำนี้ล่ะคะ อ่านว่า chair ออกเสียงแทบจะไม่ต่างกัน แต่มีต่างกันอยู่หนึ่งจุดคือเสียง sh กับเสียง ch sh ก็ออกเสียงเหมือนอพูดปกติเลย share share แต่มีตัวตัว r อยู่ข้างหลังออกเสียง r ด้วยนะคะ share คราวนี้แล้วเสียง ch ล่ะ เสียง ch เป็นเสียงที่ในภาษาไทยไม่มีนะลูก เสียง ch ออกยังไง เวลาจะออกเสียงเนี่ยต้องเอาปลายลิ้นติดกับเพดานปากข้างบนเอาไว้นะคะแทบจะหายใจไม่ออกเนาะ แล้วค่อยออกเสียงออกมา chair share chair ไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ share chair โอเค คู่เสียงที่เรามักจะมีปัญหา ที่หนึ่งคือคำว่า tea ตัวนี้ไม่มีปัญหาเนาะ tea อันนี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่าชา tr trees อันนี้เติม s เล็กน้อยนะ trees คือต้นไม้ อันนี้ออกได้เนาะไม่มีปัญหา คราวนี้ตัวนี้ล่ะลูก th เวลาจะออกเสียง th ทำยังไง เอาลิ้นออกมาจุกปากไว้ลูก อ่าลิ้นกัดลิ้นไว้อย่างนี้นะคะ กัดลิ้นไว้อย่างนี้ก่อน แล้วค่อยออกเสียง three โอเค three เสียงต่อไปที่มักจะมีปัญหาของคนไทยเสมอๆนะคะ อันนี้หนึ่ง อันนี้อ่านว่าอะไรคะ ทุกคนรู้จักดี pay ตัวนี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่าจ่าย คราวนี้เรามาดูคู่นี้สิคะ pray กับ play ครูหญิงมีเทคนิคนะลูก เทคนิคจำง่ายๆ ถ้าเมื่อไหร่เจอตัว L มีตัวพยัญชนะข้างหน้าอีกหนึ่งตัว มันจะออกเสียงอะกึ่งเสียงเสมอ อะกึ่งเสียงนะคะ ก็จะออกว่า play play ถ้าเป็นตัว R ก็คือควบกล้ำนั่นเอง คือควบไปเลยนะ อ่านว่า pray คราวนี้ลองฟัง สามคำเทียบกัน คำที่หนึ่ง pay pray play ต่างกันไหมเด็กๆลองออกตามนะคะ pay pray play ฟังต่างกันเลยใช่ไหมคะ คราวนี้มาดูเสียงที่อยู่ท้ายคำบ้างดีกว่า อันนี้อ่านว่า wit wit อ้าว คราวนี้เสียงตัวนี้เมื่อกี้เราเจอแล้วคำนี้ th อ่านว่า with นะ อันนี้อ่านว่า with อันนี้อ่านว่า with โอเค อ่า เจออีกแล้วเสียงนี้ sh ก็ wish wish เสียงไม่มีกักเลยนะคะ ถ้าดูในรูปที่จะเป็นรูปปากเนี่ยก็จะเห็นว่าเสียงออกมาได้เลย Wish คราวนี้มาเจอตัวนี้ล่ะ โอ้ ยากมาก ยากมาก มีทั้ง which แล้วก็มี ch ด้วยนะ which เนี่ย which อ่ะ ลองออกเสียงอีกทีหนึ่ง มีคำว่า with with wish which นะต่างกันเลยเห็นไหม ภาษาอังกฤษเขียนต่างกันออกเสียงต่างกัน โอเค เด็กๆเห็นไหมว่า ending sounds หรือเสียงท้ายคำเนี่ย ซึ่งภาษาไทยปกติเราไม่ออกนะคะ ภาษาอังกฤษต้องออกเพราะมันสำคัญมาก ความหมายมันเปลี่ยนเลยนะคะจำไว้ออกเสียงให้ถูกต้องสำคัญที่สุดนะคะสำหรับ News Anchor.